ทำไข่เค็มแบบเร่งด่วน หนึ่งวันก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน ขั้นตอนในการทำก็ง่ายมากๆ แถมไม่ต้องรอนานด้วย ใครจะนำไข่เค็มไปทำอาหาร หรือนำไข่เค็มแดงไปทำขนมก็ได้เลยค่ะ ในสูตรนี้ทำออกมาแล้ว ได้ไข่เค็มที่มีเนื้อสีแดงสวยสดฉ่ำๆ กินแล้วก็มีความมันๆ อร่อยมากเลยค่ะ และก็ไม่เค็มจนเกินไปด้วยนะคะ ที่สำคัญทำครั้งเดียวเก็บไว้กินได้นานเลยค่ะหรือใครจะนำสูตรนี้ไปทำขายก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw จะพามาทำไข่เค็มแบบเร่งด่วนเอาไว้กินที่บ้านกันค่ะ ก่อนจะทำฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ จะทำวันไหนจะได้หาช่อง Jayhiw เจอจ้า อันดับแรกเราก็มาเตรียมไข่เป็ดกันก่อนเลยค่ะ ไข่เป็ดที่มีรอยร้าว หรือว่ารอยแตกเราจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่เป็ดใบอื่นเน่าด้วยค่ะ เมื่อเราแยกไข่เป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไข่เป็ดนี้ไปล้างให้สะอาดเลยค่ะ นำสกอตไบรท์มาถูขี้เป็ดที่เกาะอยู่ตรงเปลือกให้ออกไปให้หมดเลยค่ะ ในการทำไข่เค็มในวันนี้ Jayhiw จะพาทำทั้งหมดสองแบบค่ะ วิธีแรกจะเป็นวิธีการทำไข่เค็มแบบเร่งด่วนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วันก็ได้กินแล้วค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นำไข่เป็ดที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาตอกออกมาค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการแยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวค่ะ เปลือกไข่ที่ตอกออกมาแล้ว ถ้าขอบคมๆหรือว่าขอบมีแหลมๆขึ้นมาให้เพื่อนๆนำกรรไกรมาตัดส่วนที่เป็นเปลือกไข่แหลมๆออกก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเปลือกไข่จะทิ่มไข่แดงแตกค่ะ เมื่อเราแยกไข่แดงกับไข่ขาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำไข่แดงใส่กลับลงไปในเปลือกไข่แบบนี้ค่ะ แล้วก็วางแยกเอาไว้แบบในรูปค่ะ Jayhiw ทำให้ดูอีกหนึ่งฟองค่ะ ตอกไข่ออกมาแยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวค่ะ จากนั้นก็นำไข่แดงกลับใส่ลงไปในเปลือกไข่เหมือนเดิมค่ะ โดยที่ไข่ขาวเราจะไม่ใส่ลงไปนะคะ ไข่ขาวนี้เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำอาหารต่อได้ค่ะ เมื่อเราแยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำเกลือและน้ำส้มสายชูมาค่ะ ตักเกลือหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปในไข่แต่ละฟองค่ะ จากนั้นก็ให้นำน้ำส้มสายชูค่ะ หนึ่งช้อนชาตักลงไปในไข่แต่ละฟองเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราตักเกลือและน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในไข่แต่ละฟองดีเรียบร้อยแล้ว ก็ให้หาฝาหรือว่าหาผ้าขาวบางมาคลุมมาปิดเอาไว้ค่ะ และพักทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และเมื่อครบ หนึ่ง วันเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ และวิธีที่สองที่เจ๊หิวจะพามาทำนี้ เราก็จะทำไข่เค็มออกมา สามารถใช้ได้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงเลยค่ะ อันดับแรกเทน้ำส้มสายชูลงในภาชนะที่เราจะนำไข่ไปวางค่ะ ปริมาณของน้ำส้มสายชูที่เทลงไปนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่อยู่ปริมาณครึ่งหนึ่งของไข่เลยค่ะ แบบในรูป ถ้าน้ำส้มสายชูไม่ถึงครึ่งหนึ่งของไข่ก็ให้เทเพิ่มลงไปค่ะ จากนั้นก็แช่ไข่ทิ้งเอาไว้ในน้ำส้มสายชูแบบนี้ข้างละ ห้า นาทีค่ะ เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ารอบๆไข่จะมีฟองขาวๆขึ้นมา เพราะว่าน้ำส้มสายชูกำลังกัดเปลือกไข่อยู่ค่ะ เราก็จะทำการสลับฝั่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำการแช่น้ำส้มสายชูเอาไว้ ห้า นาทีเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อให้เปลือกไข่มีความบางลงค่ะ ด้านที่ถูกน้ำส้มสายชูกัดแล้ว เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีฟองขึ้นมาแบบในรูปนะคะ เราก็แช่ทิ้งเอาไว้ค่ะ ฝั่งละ ห้า นาที เมื่อครบฝั่งละ ห้า นาทีแล้วก็ให้เพื่อนๆนำไข่เป็ดขึ้นมาค่ะ และนำนิ้วมาถูรอบๆเปลือกไข่ จะสังเกตเห็นว่ามีเยื่อไข่ออกมาแบบในรูป ก็ให้เพื่อนๆนำนิ้วมาถูออกให้หมดเลยค่ะ เจ๊หิวทำให้ดูแค่หนึ่งฟองค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ทำต่อให้ครบทุกฟองเลยนะคะ เมื่อเราถูเยื่อไข่ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไข่เป็ดนี้ไปคลุกกับเกลือค่ะ ปริมาณของเกลือที่ใช้ในวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของจำนวนไข่เป็ดค่ะ หากใครทำไม่เยอะ หก ฟองเหมือนเจ๊หิวก็ใช้เกลือแค่ หก ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าเกิดใครทำมากกว่านี้ก็ใส่เกลือเยอะขึ้นไปค่ะ จากนั้นก็นำไข่เป็ดออกมาคลุกกับเกลือให้ทั่วเลยค่ะ พยายามให้เกลือเกาะอยู่บนเปลือกไข่เยอะๆเลยนะคะ เมื่อคลุกเกลือเสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็ให้นำไข่เป็ดนี้ไปวางแยกเอาไว้ค่ะ และเราก็ทำฟองต่อไปกันเลยค่ะ นำไข่เป็ดมาคลุกเกลือให้ทั่วแบบในรูปเลยค่ะ หากเกลือไม่เกาะอยู่บนไข่ ก็ให้นำนิ้วนะคะ หยิบเกลือขึ้นมาไว้ที่เปลือกไข่แบบนี้ค่ะ เมื่อนำไข่เป็ดคลุกเกลือเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็ให้นำมาวางไว้ในกล่องหรือภาชนะที่เราจะทำการเก็บไข่เป็ดนี้เอาไว้ค่ะ ภาชนะที่นำมาใส่นี้ก็ให้พอดีกับไข่เป็ดที่เราจะวางลงไปนะคะ จากนั้นก็ให้นำเกลือที่เหลือมาวางไว้บนเปลือกไข่แบบในรูปค่ะ ใส่เกลือลงไปเยอะๆเลยค่ะ ให้เต็มเปลือกไข่เลยนะคะ เมื่อเราใส่เกลือลงไปเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็ให้นำฝามาปิดค่ะ ปิดฝาให้สนิทแล้ววางทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกติแบบนี้ เป็นเวลา ห้า วันค่ะ วิธีที่สองนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการนำทั้งไข่แดงและไข่ขาวไปทำอาหารค่ะ ในวิธีที่สองก็จะใช้ได้ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยนะคะ และนี่ก็เป็นไข่เค็มที่ครบ หนึ่ง วันค่ะ หรือครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เราก็จะนำไข่เค็มนี้ไปล้างให้สะอาดค่ะ เราจะนำไข่เค็มแดงมาล้างน้ำให้เกลือออกหมดเลยนะคะ ในวิธีแรกที่เป็นแบบเร่งด่วนนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการนำไข่แดงเค็มไปทำอาหารแบบที่ไม่ต้องใช้ไข่ขาวค่ะ หรือว่านำไข่แดงเค็มไปทำขนมพวกเบเกอรี่ ขนมเปี๊ยะ หรือว่าขนมบ๊ะจ่างนั่นเองค่ะ ก็ให้ลอกไข่ขาวที่ติดออกมา ออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้เกลี้ยงเลยค่ะ เราก็จะได้ไข่แดงเค็มสวยๆ ลูกกลมๆแบบนี้ เอาไปทำขนมกันได้แล้วค่ะ สีแดงสวยสดฉ่ำๆเลยค่ะ ไข่แดงเค็มไม่เค็มมากจนเกินไปด้วยนะคะ เค็มกำลังดีเลยค่ะ และเรามาดูวิธีที่สองค่ะ ตอนนี้ก็ครบ ห้า วันแล้วนะคะ ก็เปิดฝาออกมาได้เลยค่ะ นำไข่เค็มที่เราเก็บไว้ ห้า วันมาล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันนะคะ ในวิธีที่สองนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการนำไข่ขาวและไข่แดงไปใช้ทำอาหารค่ะ เรามาดูไข่แดงเค็มแบบ ห้า วันกันค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะตอกไข่ออกมาให้ดูนะคะว่าไข่แดงเค็มแบบ ห้า วัน เนื้อไข่แดงก็มีความสีแดงสวยสดฉ่ำๆเช่นเดียวกันค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกกลมๆแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถนำไปทำเป็นไข่ดาวเค็มได้เลยนะคะ หรือใครจะนำไข่เค็มนี้ไปต้มก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถเก็บเอาไว้กินได้นานหลายวันเลยค่ะ เวลาต้มก็ต้มด้วยไฟกลางนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็ตักออกมาค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะมาผ่าให้ดูเนื้อความแดงของไข่เค็มข้างในกันค่ะ ตอนนี้ไข่เค็มของเจ๊หิวก็คลายร้อนดีเรียบร้อยแล้ว เจ๊หิวก็จะมาผ่าให้ดูค่ะ ว่าข้างในไข่เค็มแดงมีความสีแดงสวยสดฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ เวลากินก็จะมีความมันๆหอมๆด้วยนะคะ นำไปทานกับข้าวต้มอร่อยมากๆเลยค่ะ เจ๊หิวผ่าให้ดูหนึ่งลูกค่ะ เนื้อไข่แดงเค็มข้างในก็มีความสีแดงสวยสดฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญไม่เค็มมากจนเกินไปด้วยนะคะ เค็มกำลังดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีทำไข่เค็มทั้งสองสูตรของเจ๊หิว เราก็ได้ไข่เค็มเอาไว้กินที่บ้านกันแล้วค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ จะทำวันไหนจะได้หาช่องเจ๊หิวเจอจ้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย